อ่าขอสัมภาษณ์หน่อยนะครับ การเปลี่ยนหม้อลมครับผม อ่ายากไหมครับสำหรับผู้หญิงทำครับ
ไม่ยากเลยค่ะ
ไม่ยากเลยเหรอครับอ่า
ใช่ค่ะ
ไม่ยากเลยใช่ไหมครับไหนครับ ขอดูหน่อยครับ อันนี้กำลัง
กำลัง
ถอดมาแล้วเหรอครับ
ใช่ค่ะเปลี่ยนแล้ว
ถอดมาแล้วอ๋อถอดมาแล้ว อันอันไหนที่ถอดมาออกมาแล้วนะครับ
อืม
อ๋อตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ ผู้หญิงก็ทำได้นะครับอ่าผู้หญิงซึ่งเป็นหัวหน้าด้วยนะครับนะ ไม่ทันใช่ไหมครับ เลยต้องลงมาทำเอง
ใช่ ไม่ทันค่ะ
ไม่ทันเหรอครับ
ใช
อันนี้ใส่หม้อลมแล้วมันแรงขึ้นเลยใช่ไหมครับ
่ ใช่แล้วเดี๋ยวดูเลยค่ะ
อ๋อใช่แล้ว อ๋อ อันนี้นะครับหม้อลมที่จะเปลี่ยน อ่าแบบนี้เองนะครับหม้อลมเพิ่มแรงดันนะครับ พอดีลูกค้าสั่งให้เป็นตัวนี้นะครับ เป็นปั๊มทองเหลืองด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ สั่งมาเยอะๆนะครับ เขาบอกเขาอยากเปลี่ยนเยอะๆครับ <laughs> โอเคครับผม